เดต้อนรับเข้าสู่ เกม Battle Cat ไปกันต่อครับ วันนี้เล่นได้รอบเดียวนะครับ เล่นแค่ไม่กี่รอบเท่านั้นเพราะว่า มันมีเวลาไม่นานนะเพราะแบตผมชาร์จไม่เข้า โอ้ไม่น่าเลย แบตชั้น ได้เวลาเสียเรื่องในการเล่นแล้ว เล่นธรรมดาไม่ได้นะต้องทำอะไรสักอย่าง หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่ง โอ้โหตายแล้ว ตอนนี้เจอตัวโหดแล้วนะครับ โคตร OP เลยนะตัวนั้นนะตัวคนน่ะหมายถึง OP เฉพาะร่างแรก ตอนแรกๆเท่านั้นนะเดี๋ยวเจอตัวดาบผมไปเขาตายเลยครับ <laughs> มันน่าจะมีร่าง true form ของมันนะครับ ร่าง true form เอาล่ะตอนนี้ โอ้ยปิดเสียงหน่อย โอ้ตายแล้ว เบ อย่าเพิ่งชะล่าใจไป มาออกมาแล้ว นั่นไงว่าแล้วเพราะเสียงเพลงมันดูลุ้น
เดือนสิงหาคมรอบที่2เมื่อ10ตุลาคมนั่นเอง เขาบอกว่าตอนนั้นมีผู้ชายบุกเข้าไปที่แฟนของเขา บอกว่าต้องการจะทวงเงินในนั้นค่ะทวงเรื่องบ้านที่แฟนของที่บ้านคนอื่น ทีนี้มันดูเหมือนมีการสั่งเสียไว้มันไม่ได้เป็นความจริงนิยาย ยกตัวอย่างหมอปลาก็น่าจะจำได้ โอ้โหคนนี้เนี่ยมันน่ากลัวมาก ทีนี้เขาก็มีหลายคนบอกว่า มันมีคนเข้ามาค่ะตอนช่วงนั้นเป็นเวลา บ้านมากที่เขาเอาเงินไปแล้วก็บอกว่าเป็นเพราะอะไร ประเด็นก็คือ ชาวบ้านเขาบอกว่าแจ้งความแล้วเนี่ยมีคนแจ้งความนะคะ ซึ่งวันนั้น
แตงแตง แตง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  แตง เด้ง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  เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เอาไว้ จัดการ ดึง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  ดึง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  เอาตายเลย เฮ้ยเกิน เฮ้ย อุบอลเลือดเหลือ 10% เฮ้ยช้างเลือดเหลือ 10% อัปเกรดก่อนแล้วกันนะครับเรามี XP มันตั้งเยอะจะเอาไปทำอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวผม เอา zombie cat ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรด zombie cat ให้เต็มก่อน แล้วตัวอื่นผมค่อยว่าแล้วกันนะ ตอนนี้ยังมี XP เหลืออยู่ไป เพิ่มเลือดป้อมดีกว่าเลือดป้อมมันน้อยอ่ะ แล้วก็ผมว่า อันไหนดีเหรอ ไม่เดี๋ยวผมเอาตัวไททันไปด้วยดีกว่าน่าจะดีกว่า ตัวนี้อัปเกรดไม่ได้อะ เกรดไม่ได้ โอเคถ้างั้นเราไม่มีอะไรจะอัปเกรดต่อแล้วเดี๋ยวเราจะอันนี้อัปเกรดไป แล้วก็ 2,000 เลยเหรอ เอาละ มีคลิป ไททัน อู้ ใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องดีแน่ๆเลยถ้าเกิดใช้เงินเยอะขนาดนี้ โอ้โห เล่นได้แค่อีกรอบจริงด้วย ตึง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 ผมกะว่าจะเล่น2อันนะแต่มันเล่นไม่ได้ตายแต่เริ่มเลยนะครับผมโอ้ my god เสียงดังเกินนะครับผม เอาล่ะตอนนี้เราก็จะพูดแบบดังๆนิดหนึ่งโอเค เอาล่ะตอนนี้เราส่งกำลังไปให้เยอะที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วกันนะ 180 180เฮ้ยเริ่มใกล้ไปแล้ว เดิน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  อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะกัปตัน ยังรู้นะรู้ใช่ไหมว่าตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไร มาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันอ๋อมันยังไม่มาใกล้จะมาแล้วทางนั้นใกล้จะมาแล้วมาแล้ว ตื่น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  ตอนนี้ต้องซื้อไปเรื่อยๆตอนนี้ต้องซื้อชีวิตไปเรื่อยๆก่อน เอาละแม็กแล้วอู้ดีดีดียังดีอยู่ที่เราสามารถซื้อไททันแคทได้ไม่งั้นผมตายแน่ตายชัวร์ เอา700 700 700ไม่ได้ครับเราต้องแบบ1,300น่าจะใช้ได้เลย1,300มาแล้วลง ไอตัวกลางนั่นนะใครมันจะเลือก ไม่มีหรอก
ฮะใครเรียกข้าฮะ นี่เด้อ
โอ้ยเจ็บแน่ เดี๋ยวแกได้เจอดีแน่
ส่งลูกน้องออกมาเพิ่มสิ
โอ้ยเจ็บตายเลย
ส่งลูกน้องออกไปเยอะๆเลย
ได้เลยครับ
โอ้ไอ้นี่กากเหรอ สบายสบาย ต่อยพวกนี้ทีเดียวก็ตายโอ้
ตายทีเดียวเลยขอโทษครับ นี่แน่กัดโอ้ยเกือบตายแล้วแก แกต้องตายแน่ อร่อยนะอร่อยโอ้ยตายไปหวานแล้ว ขวางขวางไว้ก่อน ลูกพี่ลูกพี่ออกมา โอ้ยเจ็บมากเลยครับโอ้ย
นี่ใครบังอาจมาทำลูกน้องข้า
ไปกันแล้วลูกพี่ ปังปังปังโอ้โหตายหวันดู ตายอีกแล้ว ลูกพี่ตื่นขึ้นมา ขอบคุณลูกพี่มากเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตายไปแล้ว
แล้วทำไมต้องพูดว่าฉันตายแล้วด้วยอ่ะ
ก็นายตายแล้วไม่ใช่เหรอลูกพี่
ฉันตื่นขึ้นมาใหม่แล้ว มีใครให้ฉันสู้อีกไหม
นี่ครับไอ้พวกนี้
ได้เลย ส่งลูกน้องออกมาเพิ่ม
เอาล่ะตอนนี้เราก็จัดการพวกมันไป ขยี้ขยี้ ดึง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  อย่าชะล่าใจไปนะครับว่าแค่นี้จะรอด ไม่ง่ายๆครับมันไม่ได้ง่ายๆ เอาละส่งลูกพี่ใหญ่ไปอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ใหญ่พี่สอง มาแล้ว วันนี้จะมาเกเรกัน โอ้ Oh my god นี่แน่ลูกพี่ใหญ่ ออกไปเยอะๆเลยนะ คือรอบก่อนไม่มีลูกพี่ใหญ่นี่คือแบบตายเกลี้ยงเลยขนาดซอมบี้ผมจะขอโดนเลย ฉันขอโทษแล้วนะจะไม่ยุ่งแล้ว เอ้ยมีแมวตัวใหม่มาได้ ticket ใหม่มา ได้ธงใหม่มาอีก2ธง อย่าเป็นใน special ผมสัญญากับตัวเองไว้แล้วตอน นอกเกมนะครับว่า จะไม่ซื้อตัวที่เก็บใช้ตัวแบบเนี้ยใช้ตัวเนี่ย จะไม่ซื้อเด็ดขาด ผมจะฆ่ามันไปแล้วกันนะครับแบบไม่สนใจมันนะครับโอเค อัปเกรดไม่ได้เดี๋ยวผมไปอัปเกรดอันนี้แล้วกันนะ เอาละเราอัปเกรดเงินกัน อันเนี้ยดีงานดีเลย ของดีจัดๆบอกเลยว่าของดีมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไปแล้ว อันนี้ครบ11แล้วยังเนี่ย เดิน เอ้ยตัวใหม่ super rare ตัวอะไรนี่ วี โอ้ น่าจะพอๆกับน่าจะเอามาแทนตัวนั้นได้เลยนะเนี่ย ดึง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 มันอยู่ในพวก rare นะ เอ้ย super rare ว่าหายากนิดนึงนะเพราะมันอยู่ไกลมาก เฮ้ยแต่ผมว่าทำไมมันผมหาเจอน้อยจัง แล้วทำไมร่างนี้มันเป็นแบบเป็นสีดำๆเป็นเมือกๆอะ ผมงง Super cat ไม่ใช่ super cat อุ้ย600สูเลยเนาะ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไป ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าตรงเนี้ยผม ไหนตัวจุดขอ ไหนตัวจุด อยู่ไหนนะอยู่ไหน ที่เป็นตัวขุดอะอยู่ไหนอะ ผมขอโทษที่มันทิ้งมันไปหอแลแคทนี่ไง จริงด้วย นี่310จูริสิปาร์คแคทมันก็เท่าเดิมไม่ใช่หรอวะ เอาละ ดูเหมือนว่าอันต่อไปจะใช้24พอดีผมเล่นต่อได้ ไปเล่นอีกตอนหนึ่งได้นะครับ คือแถมมา2ตอนนะครับ อันนี้เหมือนเป็นตอน episode พิเศษอะ เฮ้ยไอตรงฝั่งตรงข้ามมัน เก็บมันอยู่ซื้องูออกมา น่าจะเป็นตัวดีของมันเลยแล้วนะ ซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะมีตัวเมื่อกี้แหละตัวที่ผมเคยเจอเมื่อกี้แหละ มันน่าจะเอาออกมานะครับโอ้มันส่งตัวโคตรเทพมาเลยนะ หมายถึงจัดการไอตัวพวกไอ้นี่มันทีเดียวจอดเลยนะครับผมไอตัวพวก มัดกล้ามเนี่ย ฝึกมาไม่ดีพอนะตบไอตัวนั้นไม่ลงเดี๋ยวผมจะอันนี้อัปเกรด210ใช่ไหม โอ้ไม่ไว้วางใจแน่นอนครับ เกมง่ายๆอย่างนี้มันใครมันจะไปไว้วางใจ ไม่มี ไม่มีทางนั้นน่ะ ไม่มีการไว้วางใจเกมนี้หรอกครับเดี๋ยวผมจะซื้อตัว650กับ750ก่อนแล้ว 1,300 ทีหลังนะครับ เอาละไป ส่งตัวลูกน้องไปด้วยพร้อมกันเนี่ยทำไมมันเป็นตัวเนี้ยแล้วหน้าเกมมันเป็นตัวเหมือนศาลตัดสินน่ะมันคืออะไรผมงง ตึง ตึงตึงโอ้โหไอตัวนี้มันโหดอยู่นะ แต่ตัวนี้ก็เป็นแค่อะไรรู้จักอ๋อมาเพลงมาแล้ว เอา ไม่มีอะไร โอ้อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง โดนตีแล้วก็ออกมา ดึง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  ตัวนี้ตัวกากนะครับผมไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะมีตัวกากออกมาได้ง่ายๆอย่างนี้ แต่ตอนหลังนี่คือฮามากครับ โอ้โหพี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่สุดใจเกเรมาแล้ว
อย่าให้พี่ใหญ่เกเรซินเข้ามาได้เราเล่น อันนี้เก็บไว้ถ่ายปกคลิปได้ไหมโอ้ไม่เฮ้ยดีผมมีสีแดงมีตัวสีแดงเทพนะครับ ตัวสีแดงเทพจริงนะครับ ตัวซอมบี้เทพ
นี่แหละ
โอ้โหโดนต่อยใจ โดนต่อยความเกเรออกไปเป็นไง เฮ้ยเกเร
นี่นะยายฉันต้องใช้กำลัง นั่น16,000 XP เอาไปทำอะไรดี เก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า เอาล่ะแป๊บหนึ่งครับเอาล่ะเราสามารถเล่นด่านนี้น่าจะได้ด่านสุดท้ายของจริงแล้วมั้งเพราะว่ามันน่าจะไม่มี Energy อะไรพวกนี้ต่อแล้วล่ะ หรือว่าด่านสั้นๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีกี่ด่าน มีกี่ตั้นอะไรอีกเนี่ย ดึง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 อากิเรสิงโต อาริกาโตไซตามะไซตามะมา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 เกเรสิงโตอากายมัส A E I O U A E I O U U A E I O U A E I O U A I O U ดังดัง ดัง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  ดัง โอ้ ช้างแม่มดมาแล้ว รีบปล่อยเกือบทุกตัวออกไปเดี๋ยวนี้
โอ้โหมาแล้วฉันมาแล้วอยากให้ฉัน ทำอะไรบอกมาได้เลย
โอ้ย เอ๊ะช่วยพวกเราด้วยท่านไททัน
พวกเรานับถือท่านนะ ช่วยพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะท่านไททัน
ไอ้ ทำไมพวกเรา ถึงเจ็บปวดได้มากซะขนาดนี้
โอ้ยบังอาจมาทำลูกน้องของข้ากันเหรอตี ตีเข้าไปโอ้เกเรเลยอะ
ทีเดียวท่านตายแล้ว
เอาไปนะ ไปนะท่าน ฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ข้าไปไหวแล้วล่ะ
เจ็บนะเว้ยนี่นะ ไอ้นี่นะ โอ้ย
เจ้านายใจเกเรอีกคนไปแล้วนะ หน่อยเด้
โอ้ดีนะ นี่นะ พลังแห่งมัดเก้า นี่นะ
พวกเราโจมตีมันใช่แล้วฆ่ามันเลย โอ้นี่ไง
โอ้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
นี่นะงาบงาบ กับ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 ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ต้องโชคเองอีกแล้วนะ มันนี่ไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะเจ้านาย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันก็ส่งไปอ่ะ
นี่นะ ตายเจ็บ ตายซะ
หนึ่ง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  ไก่เรียกฉัน ปีแก
นี่นะปลาโขน โอ้ยเจ็บ ทีเดียวตายโอ้ยนี่แหละ นี่แหละ
ออกไปตรงนี้เลยนะมาจากบ้านฉัน
โอ้ยแรงฉันน้อยแล้วโอ้ อย่าคิดว่าพวกเราจะยอมแพ้เอ้ย
แก ทำได้แค่นี้เหรอ
ใช่แล้วทำได้แค่นี้กันเหรอโอ้ยเจ็บ
นี่แน่แก หมูป่าออกมาแล้วจะเกเรได้แค่ไหน
ไม่นะ อย่าเข้ามานะ ถ้าเข้ามาตายแน่พวกแก
โอ้ อย่าคิดว่าพวกแก จะดีนะ ดีใจสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้
ไอออกไปนะไปนะบ้านฉัน ออกไป คุณทุกคนออกไป ตายแพ้
โอ้ my god บอส โอ้บอส Try to upgrade อัปเกรดนี่นะ ผมอัปเกรดไม่ได้อ่ะ เลฟครับ super rare โอ้ตัวนี้ผมไม่อัปเกรดครับมัน damage มันน้อย damage มันน้อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คือมันกากอ่ะ เอาละใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ให้น้องแมวด้านหลังด้วยยาว สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม